สบายดีครับตอนเช้าครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาวครับผม แม่นทางเส้นนี้ก็แม่นตลาดสดนะครับตลาดยามเช้านะครับ เดี๋ยวผมสิพา ทุกท่านนะครับพาพี่น้องเข้าไป เยี่ยมไปชมนะครับไปเบิ่ง ว่าในตลาดเช้าหลวงพระบางมีอย่างน่าสนใจแน่ นะครับก็สิเป็นตลาดบ้านๆนี่แหละครับผม นะครับ อยากเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ ให้มาเบิ่งอยู่ในตลาดนะครับผมเราจะได้เห็นบรรยากาศเลย นะครับอยู่นี่เพิ่นจะ ใส่แมสแน่บ่ใส่แน่นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตรงนี้นะครับ ครับนี่แม่นหม้องจอดรถเพิ่นนะครับ <coughs> นะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ไอ้หนังควายด้วยครับนี่หนังควายสีขาว หนังควาย ครับ โอ้มะกล้วยงามงามแท้เนาะกล้วยหอม มาคิดมาคิด เดี๋ยวสิหาเบิ่งแนวที่บ่เคยเห็นนะครับ โอ้สบายดีเอ้ยไม่หยังนี่
นางย่ำอ่ะ
เอาหนักหนังควายบ่
เลย
มันคือขาวงามเลย
เออเขาอัน ลกขูดออกนี่
อ๋อบ่เคยเห็นถ้าถ้าแถว
ลวก ลวกนะ
ถ้าแถวในเวียงจันทน์มันสีดำๆเนาะมีขนมีหยังเนาะโอ้ครับ
มันจะกินง่ายเนี่ย
อืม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 เอาไปจี้คือกันเนาะเอาไปทอดก็ได้มันวะ
ทอดก็ได้
อ๋ออ๋อเข้าใจครับครับผมขอเบิ่งหน่อยเด้อครับผม บ่เคยเห็น อันนี้แม่นปิ้งปลาแม่นบ่แม่นบ่เอ้ย
เอิบปลา
เอออิหยังนะ
เอิบปลา
เออปลาเนาะโอ้บ่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับอยู่หลวงพระบางเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะเพิ่นมัด ใส่กันเนาะอืมอืมอืม ข้าวข้าวเหนียวร้อนๆเด้เนาะเนาะ <laughs> โอ้นี่ครับผมนี่คือวิถีชีวิตนะครับของ ทางหลวงพระบางบ่เคยเห็นแบบนี้เลยอันเพิ่นขายตัวตัวอะไรนี่
สองห้าพันกีบ
แล้วแต่ตัว อ๋อสองห้าพันเนาะ ครับขอบใจหลายเด้อครับผมขอเข้าไปเบิ่งก่อน โอ้มีปูครับผม
อันนี้ปู
มี มีปูนำโอ้ขอเบิ่งหน่อยเด้อครับผม
อันนี้ปูหิน เออตัวนั้นปูแป้ง
โอ้อืม
ปูแป้งก็ไข่เสาห้าหมดแต่ว่า ปูหินก็ไข่เสาห้าเพราะว่ามันตัวใหญ่มันกระแทบคือกันยาม
แม่เพิ่นกำลังเตรียมไป ป่นครับ
เลี้ยงละหมื่นต้องเลี้ยงละหมื่น
โอ้อันนี้มันเป็ดกับไก่ครับ ป๊าดเอ้ยขอเบิ่งหน่อยเด้อป๊าดหลายคักอีหลีเต็มเลยอะเอียนเอียนพระอาจารย์ เอียนคือกัน โตพอดีเลยนะครับ อันนี้มันกบครับโอ้กบตัวใหญ่อีหลีอะ มีที่หลายไซส์ด้วยเนาะตัวใหญ่กับสีแพงกว่าแม่นบ่เอ่ย
แม่นแหละ แม่นตัวใหญ่จะแพ่งกว่า
นี ครับผมกินคือกันเลยลาวกับไทยครับ <laughs> มันคือน้องอึ่งเพาะบ่ เห็นบ่อึ่งคือกันบ่
แม่นแหละตัวอึ่ง
อื มอืมอืม อืมคือกัน เออคือกัน อันนี้แม่นเป็นหมากครับผม หมากตูมแห้ง โอ้แม่นปลาน้ำปลาน้ำหยังเอ่ยคุณแม่
ของ
ปลาน้ำคลองเนาะปลาหยังนี่แม่
เจ้าอันนั้นมันปลาไหน
ปลาในเนาะฝั่งนี้เด้อครับ
อันนั้นมันปลาสกาง
ปลาสกาวบ่
ปลาสกาง
ปลาสะกางโอ้นี่แม่นปลาขาวครับปลาสะกางเป็นว่าซั่นนะครับผม อันนี้ก็อึ่งครับ มีผักนะครับที่อยู่ตามธรรมชาติหลาย นี่ครับสุดทางเลยครับผม นี่ปลาแห้งครับปลาแห้งหลายเลยทางนี้ ครับช่วงนี้อึ่งอึ่งหลายครับ โอ้อันนี้ดอกดอกหยังเนาะดอกดิดไม้เนาะแม่นบ่แม่ เพิ่นเพิ่นเอาไปหยังเอาไปนึ่งแม่นบ่ โอ้หมกหมกโอ้อยู่บ้านบ่กินได้กินแต่มันกินแต่โอ้แซ่บเนาะนี่ ดอกเพิ่น นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้
เออม้วนยาวๆบ่มี
สบายดีแม่ขอขอเบิ่งหน่อยเด้อลูกขอเบิ่งหน่อยเด้อป๊าด เพิ่นเพิ่นฮ้องว่าหยังต่อหยัง ต่อต่อขุมเนาะโอ้ตัวใหญ่ครับอีหลีครับผมครับ นี่ ออกมาจากห่วงมันเลยครับผม ตัวใหญ่ มันเป็นตาแซ่บครับผม โอ้อะโวคาโดก็มี อันนี้ขี้ปลา ปลาผู้ใดบ่เคยเห็นนี่อันนี้แม่นแม่นปลาคังบ่ เนาะปลาคังเนาะตัวใหญ่ ของของน้ำของเลยนะนี่ เพิ่นเอามา โอ้นี่ครับร้านนี้ใหญ่กว่า <laughs> เลยขอเบิ่งหน่อยเด้อครับป๊าด บ่เคยเห็นอันเพิ่นเอามาต่อขุมเนาะ แม่นบ่ต่อขุมเนาะตัวใหญ่อีหลีอะ ตัวใหญ่อีหลีอะ อ๋อสุดยอดเลยบ่ครับเนี่ยนะฮะ แม่นไอ้ถุงถุงถุงนั้นเท่าใดอะเอื้อย ถุงนั้น
สามแสนห้า
สามแสนเนาะสามแสนห้า หาของหายากหากินของแซ่บนำนะนะนี่ครับสามแสนห้าถุงหนึ่งก็ก็สิประมาณโอ้ ประมาณหกเจ็ดร้อยเนาะว่าเลยเนาะ
แม่นแหละ
หากินยากเด้นี่อยู่อยู่บ้านเมืองไทยก็บ่ค่อยเห็นครับพอขุมใหญ่ ครับ ครับขอบใจเด้อเอ้ยเด้อโอ้แมงดาก็มี นะครับ แมงดา มีอึ่งมีกบครับผม มี เอียนตัวเอียน ครับเป็นทางน้อยๆเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเป็น เพิ่นเฮ็ดเป็นตลาดตอนเช้าครับวางขายกับพื้นเลยนะครับ นี่ครับผักพื้นบ้านเราเลย พวกแก้วสิ
โดย
ข้าวหนมข้าวกำเด้อเอาหยังได้อาย
โอ้งามใช่ไหม อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหยังครับ
อันนี้มันมันต้นอันนี้มันข้าวฟักทอง
ขายเท่าไหร่ไม่ขายเท่าไหร่เอารวมกัน
เออเอารวมกันเอาแต่ได้เจ้าเอาสิบพันน่ะเอาหมื่นกีบอ่ะ
เอาสิบพัน
เออสิบพัน
เอาเอาสามพันก็ได้
เอาสามพัน
อ่า
เออเอาตองยางใส่ให้ก่อน
เดี๋ยว ซอยแม่ มีถุงใส่อยู่ได้ไหมเนาะ
เออใส่ถุงเนาะ
อ่าอ่าไม่ไม่เอาไปตองห้องใบเดียวก็ได้
ได้ได้
ใบตองห้อง
ใบตองน้อยแม่มี
อ่าโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่หอม นะครับเดี๋ยวซอยแม่ครับ
อ่ามาเบาเบาสบาเบาอันหน้าผู้ปากหมอนเนาะ
โอ้แม่ได้หลายไปนั้นวะแม่
ได้สิบห้าตอนเอาแถม
โอ้เอาหัวเป็นโอ้ขอบขอบใจครับ อ่ะเนาะ ป้าอะโวคาโดแม่ลูกใหญ่เลย ใช่ไหมขอบใจ
เอา
เอาเอาเอาครับผม เรียบร้อย
เด้อ แม่ข้าวนมไหม
พี่แบงค์เนี่ยใครเนี่ยคนเนี้ย
เอ่อใช่ครับผม
เนี่ย
เอาผสมกันบ่
อันนี้กับคนไทยคือกันได้ครับผมบ่แม่นคนลาวอ๋อท่านไกรสอนครับผม
เออ
เออทาน
อ๋อ
ไกรสอนพรหมวิหาร
เอา
ประธานประเทศเก่า
แม่นแล้ว
คนนี้ไม่ใช่อันนี้
<laughs> ท่านไกรสอนครับผม
เอาแค่ได้ห้าพัน
<laughs> อันนี้คุณคุณลุงมาจากไหนครับผม
เมืองไทย
อ๋อเมืองไทยจากไหนครับ
เออเมื่อกี้ลืมดูไป
จากไหน
นนทบุรี
อ๋อ <laughs> อะโวคาโดไข่เท่าไหร่ โลละบ่
โลหนึ่ง
โลโลละสองห้าพันอ๋อ อ่าประมาณห้าสิบบาทเนาะ ประมาณห้าสิบบาทครับโลละห้าสิบบาท พี่เน่งเห็นต่อขุมปะ ต่อขุมตัวบอกไงไหม
อยากได้อยู่อยากกิน
เออ
นี่นี่นี่อะโวอะโวคาโดไอ้
ด้วย
โลละห้าสิบไหมคือคือปะ
มาเด้อข้าวนมข้าวกำเด้
นี่นี่ไอ
อ
อุดหนุนยายแล้วเดี๋ยวให้กินด้วยนี่อร่อยขนมข้าวขนมขนมนี่นี่
ขนมข้าวกำ
เอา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 ไม้เอาไม้เอ่อใส่ให้เด้อลูก
ขนมนี่ อ่ะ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 นี่เออเข้าใจแม่
อ่าลืมเอาให้เนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้ได้ครับผมไป ไปเฮาย่างต่อครับ จน จนคนไทยว่าว่าว่าเฮาเป็นคนลาว <laughs> คนไทยคือกันนี่แล้ว เพิ่นมาทักนะครับ โอ้ครับ อันนี้ เหียดครับเป็นตะป่นแซ่บนะเนาะ อ๋อคืออันนี้เครือหมาน้อยเนาะ
มันคืออะไรเนี่ย
เครือหมาน้อย
มันเอาไปทำอะไรพี่
เอ่อกินได้เลยครับ มันคล้ายๆกับเยลลี่วุ้นนี่แหละครับของของบ้านเราครับคนอีสานกินครับ อันนี้เครือหมาน้อยปั่นแล้วมันก็จะเป็นวุ้นแบบนี้ครับผมอร่อยนะครับเนี่ย ครับเป็นเป็นพืชเลยครับผมแม่นครับยาเย็นเนาะเอ้ยเนาะ ครับกินแซ่บเหมือนเยลลี่ครับต้องมีประโยชน์ โอ้หานี่หานี่มันขายดีเนาะ <laughs> โอ้มีของ นะครับมีไส้อั่วนะครับโอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ
ส้มหมูเด้อ
มีส้มหมูนำขอเบิ่งในเด้อแม่เด้อครับเบิ่งนะโอ้งามงามงาม
เจ้าเจ้าเป็นยังเลยอันนี้ ของบูหารเลย
เน้นหนังเลยหนังนี่ของแซ่บเลยนั่นน่ะนะ
นั่งคนบ้านไทยสุด
อืม ทุถุงนั้นแม่ขายเท่าไหร่ครับนะ
อันนั้นสิบพันกีบ
อ๋อบ่แพงบ่แพง
อ๋อสิบพันเลยนะ
นะครับ อืมครับ ตอนนี้ขากำลังสั่นลงจากภูสีเมื่อกี้ <laughs> ฮะ เพิ่งไปต่อครับ ปึ๊บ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  อืม ม่วนครับ อยู่แบบนี้แหละครับมีความสุขครับ ได้เห็นได้บรรยากาศป๊าดลำไยอย่างนี้มันคือสิหน่วยใหญ่คักแท้เนาะไอ้ขอเบิ่ง
ซื้อซอยได้ไป
โอ้ใหญ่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  โอ้ อันนี้ปลากดตัวนี้ ร้านนี้เพิ่นแม่เพิ่นขายปลาครับปลากับปลาสดอีหลีครับอยู่หลวงพระบางครับเบิ่งครับ นี่ครับปลากดนะครับ โอ้ แม่เพิ่นกำลังขายเอ้าครับตอนนี้จราจรติดขัด ขออนุญาตย่างข้ามไปก่อน นี่ครับหลายเลยครับ อ่ะแม่ไปก่อนนะครับ โอ้เพิ่นกำลังลุมขายครับขอเบิ่งครับ อืม
มีป่ามดนึงก็นอนแดงกว่านี้หน่อย
โอ้กุ้งตัวใหญ่เนาะเนาะน้องเนาะ ขอเบิ่งหน่อยเด้อป๊าดอันนี้มันกุ้งอยู่ในไอ้น้ำของนี่บ่ ป๊าดเลยถ้ามันกุ้งเต้นนี่ดีดปากเขาให้เจ็บเลยนะนี่ตัวใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่อีหลีนะครับนี่มันครับนี่ อ้าวหนักแห้งครับ ที่กันเลย เออดีดปากเลยตัวใหญ่นะ นี่ครับ ได้ครับผม
เงินเงินเงิน
ถ้าถ้าไปนี้ก็จะเจอร้านกาแฟครับ อืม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 
เฝอไปเลย เฝอไหม
โอ้สุดยอดเลยล่ะพี่เน่ง
เฝอนี่ไหมร้านนี้ไหม
ถ้าถ้าโลคอลนี่รสชาติบ่ธรรมดาเด้ กินบ่ล่ะ
มาแปะกันได้
<laughs> โรงแรมก็อีกรสชาติหนึ่งเด้ <laughs> นี่ฮะ
ร้านนี้นะ
นี่ทะลุทะลุไปนี่กับแม่นในน้ำของ
น้ำโขง
แล้วก็ทะลุทะลุไปไปเบิ้งประชานิยมก็ได้อย่าไปคนหลายไปไหน
ออกนี่แล้วก็วนขึ้นไปบ่
ได้คือกัน โอ้ร้านเฝอร้านนี้เป็นแต่แซ่บอีหลีครับ นะครับ โอ้ครับ บรรยากาศ
หมื่นมันเท่าไหร่สามหมื่นเหรอ
ร้านนี่โอ้ไอายขอเบิ่งหน่อยเด้อครับป๊าดไอายขอเบิ่งหน่อยเด้อไซส์ซ้ำกันเลย สุดยอดเลย โอ้ อุดมสมบูรณ์ ครับ
มีเสือกมีเสือกมัดกระโหลกจะหลอก
สุดยอดเลยอ่ะ
อืมงาม
อัน อันไอ้ไอ้เสือกเพิ่นหมัดจะนี่คือหมัดเห็ดอย่างก็มาครับ
อ่าเวลา
อยู่ใส่ตัวเด้
อันเวลาไปห้าอัน
อืมอืมอืม
ไปหาอะไรหมอเรามันที่หมอมาเรามัดไว้เนาะ
บ่โมอยู่แม่นบ่มัน
อยู่บ่ให้มันตายนะ
อ๋อ ให้มันสดๆเนาะ นี่ครับผม อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่ไอ้
อันเป็นเป็นเงินบ้านละสองร้อย
อ๋อบ่แพงบ่แพง ครับปลาใหญ่อีหลีครับผม โอ้เป็น ลาบแซ่บเลย ขายก๋วยจั๊บไม่นี่นี่ครับร้านนี้ก็เป็นแซ่บครับผม นี่ครับเบิ้งครับ ต้มน้ำครับ
หน่อไม้ยำหน่อไม้ข้าวเหนียว
Um,
อืม
สวัสดีด้วยนะครับ ผมชื่อว่าแจ็คกี้นะครับ เป็นเจ้าพ่อมุกเสี่ยวหลวงพระบาง คนไหนที่เป็นแฟนกับ YouTube ช่อง
บ่าวเกษตร
บ่าวเกษตร
อ่าฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ ถึงแสนซับเด้อแล้วพ่อค้าเกษตรเพิ่นมีของสมนาคุณให้กับคนที่มาซับสไครเอ๋
เข้ามาเข้ามา อ่าฮะ
นั่นก็คือ อยากให้ทุกทุกท่าน คนไทย
อือฮึ
พากันมาเที่ยวหลวงพระบางแดเด้อในมื้อวันที่สาวจนฮอดมื้อวันที่สาวหกเพราะว่า
อ่าฮะ
มันจะแม่นงานบุญประเพณีของหลวงพระบาง
อ่าฮะ
ประจำปีที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ปีนี้ที่ว่าเพิ่นนั้นจัดใหญ่ที่สุดแล้วก็บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ บ่เชื่อยังให้มาสัมผัสด้วยตายังให้มาสัมผัสด้วยหูขอกล่าวคำว่าขอบใจเด้อฝาก subscribe ให้ด้วย
นี่ครับผม ตรงมาปุ๊บนะครับ ว่าแมนสิมี อ่ รถตู้ครับจนยาวสุดเลยครับผม รถตู้จนยาวสุดบัดนี้กะ <laughs> บ่เป็นหยังครับ นี่ครับจะไหนก็ให้มาครับผม นะครับ จริงๆแล้วบ่มีหมองนั่งแล้วนะครับผมก็เลยว่า เอ่อ เบิ่งบรรยากาศกันเลยกันนะครับ นะครับคนเต็มเลยครับ ครับ จน อ้อมฮอตฝั่งทางซ้ายมือนะครับผมทางซ้ายมือที่เป็นเต็นท์นะครับเนี่ย ร้านกาแฟประชานิยมนะครับผม คนหลายเลยนั่งเลย <laughs> ครับ นนครับ จนสุดยาวฮอตน้ำของฝั่งโน้นนะครับ อ่ะโอเคก็ได้บรรยากาศและตอนนี้แหละนะครับ เอาเดินทางกลับแล้วครับผมขอบคุณครับผมสบายดีครับ